สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดสีหน้าอนุทินหลังโดนเด็กเรียก ลุงหนู โผเข้ากอดกลางงานวันเด็ก วันที่ สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา ศูนย์เก้าจุดสามห้า น นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วย นส.ธนนท์ นิรามิษ ภริยา เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล เพื่อเข้าร่วมกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายกรัฐมนตรีได้เดินทักทายเด็กๆที่มาร่วมงานวันเด็กภายในทำเนียบรัฐบาล โดยมีเด็กคนหนึ่งตะโกนเรียก ลุงหนู ก่อนจะวิ่งเข้าไปโผกอดนายกรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีได้อุ้มเด็กไว้ พร้อมสีหน้ายิ้มแย้ม อนุทินยิ้มกว้างจนตาเป็นสระอิ ขณะเดียวกันนั้นยังมีเด็กอีกหลายคนทยอยเข้ามาขอถ่ายภาพและขอลายเซ็นอย่างต่อเนื่อง โดยในช่วงหนึ่ง เด็กชายรายหนึ่งได้กล่าวกับนายกรัฐมนตรีว่า ผมเชียร์ท่านนายก เพราะท่านนายกเด็ดขาด อยากให้เป็นนายกอีกสมัย ต่อมานายกรัฐมนตรีได้เดินทางเข้าภายในตึกไทยคู่ฟ้า เพื่อร่วมถ่ายภาพกับเด็กด้อยโอกาส และเด็กพิเศษที่เข้าเยี่ยมชมตึกไทยคู่ฟ้า พร้อมทั้งได้นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ